ข้าวไปยังครับ
เอากินไปแล้วครับ
กินมาแล้ว
องค์กรเขาก็ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูวุฒิขนาด
ที่พี่ได้ทำงานมาเนี่ยอะไรเป็นปัญหาหลัก ของวันนี้เรามาอยู่กับรายการเด็กอยากรู้นะครับผมวันนี้พิเศษมากได้คุยกับพี่ไนท์นะครับผมสวัสดีครับพี่ไนท์สวัสดีครับ พี่ไนท์ทำอะไรอยู่ที่ดอมครับเป็น
อ๋อผมเป็นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกครับ
อืมครับโอเคก่อนจะเข้าคำถามผม อยากรู้ก่อนเลยว่า พี่ไนท์เนี่ย กินข้าวไปยังครับ
เอากินไปแล้วครับ
กินมาแล้วครับโอเคครับ
โอ้ ถามอย่างนี้เลยโอเคได้
โอเค
A few moments later.
ถามแรกครับผม
ครับผม
ระหว่างการเป็นทำงานสายกราฟิกเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องมีวุฒิ จำเป็นไหมที่ต้องเรียนจบมามีวุฒิแล้วทำงาน
จริงๆแล้วสายกราฟิกเนี่ยหลายองค์กรเขาก็ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูวุฒิขนาดนั้น
ครับ
นะแต่ถามว่าใน ยุคปัจจุบันคิดว่าการที่มีวุฒิไว้เนี่ยมันก็ดูอะไรได้หลายอย่างอาจจะไม่ได้ดูเรื่องฝีมือแต่ดูเรื่องของความรับผิดชอบหรือ ความตั้งใจแล้วก็เรื่องของการเข้าสังคมผมคิดว่าวุฒิจริงๆมันก็จำเป็นนะในเรื่องพื้นฐานของชีวิตถ้าเกิดว่ามีไว้ก็ดี
ครับ ครับ
ครับแต่สายกราฟิกจริงๆแล้วมันก็ดูที่ฝีมือซะส่วนใหญ่
ครับ
เออแต่ก็แนะนำแล้วกันว่าถ้าเรา ยังไม่อยากรีบทำงานเลยอ่ะเรียนให้มีวุฒิก่อนก็ได้
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเรียกเงินเดือนได้สูง ในบางที่นะบางที่เขาก็ยังอิงที่วุฒิอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะแต่บางที่ก็ไม่ได้อิงวุฒิขนาดนั้นก็ดูฝีมือก็มี
ครับ
ครับ
โอเคข้อต่อไปครับผมอะไรที่พี่คิดว่าเนี่ยเป็นข้อดีของสายงานกราฟิก เอาเป็นข้อดีก่อน
ครับข้อดีของมันก็คือเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยสายกราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานกันแพร่หลายเนาะในเรื่องสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
ในโฆษณาอะไรต่างๆยิง ad เนี่ย
ครับ
ก็มีหมดนะทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรเงี้ยก็ต้องมีงานกราฟิกอยู่ในนั้น
ครับ
นะผมคิดว่าข้อดีของมันก็คือคนใช้เยอะนะหลายองค์กรก็เริ่มหันมาใช้งานกราฟิกมากขึ้น
ครับ
นะงานที่เราต้องการเนี่ยก็มีมาก
อืม
นะข้อดีของมัน หางานง่ายนะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาในยุคปัจจุบันก็คือการแข่งขันที่สูงขึ้น
ครับ
แค่นั้นเองนะครับ
อืม กราฟิกเนี่ยฟรีแลนซ์หรือว่างานประจำอันไหนดีกว่าสำหรับที่พี่คิด
ส่วนตัวผมก็ จะมองว่างานประจำนั้นดีกว่า
งานประจำเพราะอะไรครับเพราะอะไร
นะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีมาก
ครับ
นะงานของฟรีแลนซ์เนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่ได้เงินดีกว่าด้วยก็มีนะ
ครับ
แต่ว่าบางคนก็บอกว่า บางเดือนก็อาจจะไม่มีงานเลย
ครับ
ซึ่งแปลว่าถ้ารับฟรีแลนซ์อยู่เนี่ยมันจะมีทั้งช่วงที่มีเงินมีเงินเดือนสูงบางเดือนก็ไม่มีเงินเลยบางเดือนก็มีน้อย
ครับ
แต่ถ้าทำประจำเนี่ยแน่นอนเรามั่นใจได้เลยว่าเราจะมีเงินทุกๆเดือน
ครับ
นะถ้าพูดถึงความมั่นคงผมก็มองว่า งานประจำดีกว่า
อืม
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างฟรีแลนซ์กับงานประจำเนี่ย ถ้าให้เลือกถ้าพี่ไนท์เลือกเลือกเลย ถ้าเป็นพี่ไนท์เลือกได้โดยที่แบบจะไปฟรีแลนซ์หรือว่าไปงานประจำนะเป็นพี่ไนท์พี่ไนท์จะเลือกอะไร
ครับส่วนตัวเลือก
ส่วนตัว
ประจำ
ประจำ
นะเพราะว่าเคยทำเคยรับฟรีแลนซ์มาแล้วซึ่งงานฟรีแลนซ์เนี่ยมัน
ครับ
ถ้าเราไม่มี connection ที่ดีจริงเนี่ยหางานยากหาฟรีแลนซ์อ่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็มันแน่นอนอย่างที่บอกเราก็จะมีรายได้ไม่มั่นคง
ครับ
ในแต่ละเดือนแล้วก็ไม่สามารถวางแผนชีวิตได้เลยว่าเดือนนี้เราจะซื้ออะไรได้บ้างจะเที่ยวอะไรได้ไหม
ครับ อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีงานเข้ามามากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้าเทียบกับงานประจำถ้าเลือกได้ส่วนตัวก็จะเลือกงานประจำ
อืม
ใช่มันก็วางแผนอนาคตได้ง่ายด้วย
ครับ
ครับ
ถ้าให้เลือกได้ระหว่างตอนนี้เนี่ย ให้เลือกระหว่างไม่ใช่ทำงานสายกราฟิกพี่นายอยากทำงานอะไร
สายอื่นใช่ไหม
สายอื่น
ถ้าสายอื่นก็จะเลือก เช่นไอที
ไอที
อ่าเพราะด้วยตัวเราเราเลือกกราฟิกก็ มันต้องเริ่มจากความชอบก่อน
ครับ
อ่าเราชอบคอมพิวเตอร์
อืม
อ่าถ้าไม่ใช่กราฟิกไม่ใช่ตัดต่อไม่ใช่งานอะไรที่เกี่ยวกับคอมก็อาจจะเป็นเรื่องไอที
ครับ
เออพวกดูแลระบบคอมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ หรือไม่ก็เป็นงานพวกไปทางเว็บไซต์
ครับ
อืม งานก็ประมาณนี้
ประมาณนี้พี่นายว่า เงินสำหรับสายกราฟิกในบ้านเราเนี่ยถ้าให้เลือกเนี่ยระหว่างต่างประเทศถ้าสมมติไปอยู่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าทำอะไรเลยพี่นายจะเลือกอยู่ในประเทศหรือว่าไปต่างประเทศนอกประเทศต่างประเทศ
ถ้าเลือกได้ก็ไปดิครับผมคิดว่าไม่ว่าจะงานกราฟิกหรือสายงานไหน
ครับ
ต่างประเทศก็ดีกว่า
ต่างประเทศดีกว่า
เออแต่ก็แล้วแต่ว่าประเทศอะไรนะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไปทางโซนยุโรปหรือจีนหรือเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าค่าเงินดีกว่าแน่นอน
อืม
เออไม่ว่าสายงานไหนก็น่าจะดีหมด
ครับ
อ่าถ้าไปได้ผมก็เลือกที่จะไปถ้ามีโอกาสใช่ครับ
เลือกที่จะไป อ๋อครับ อยากถามในมุมมองของคนที่ ได้ทำงานทั้งสองแบบแล้วต่อทั้งข้อดีข้อเสียมาแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยพี่มองยังไงเกี่ยวกับอีกสิบปีข้างหน้าเลยงานสายกราฟิกเนี่ยพี่คิดว่ามันยังจะไปต่อได้ไหมที่ว่าอนาคตยังหางานหางานง่ายไหม
ว่าน่าจะยังไปต่อได้นะ
ยังไปต่อได้ไหม
ใช่ครับเพราะว่าก็ยังมองไม่ออกว่าอะไรที่จะมา disrupt ในเรื่อง งานกราฟิกได้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะ
ครับ
อย่าง เอ ไอ เงี้ยถ้าจะมาให้ออกแบบแทนเรา มันก็มีนะเริ่มทำได้แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่คิดว่าหุ่นยนต์จะทำแทนคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ใช่ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรืองานออกแบบ
ครับ
อ่าคิดว่าไปยังไปต่อได้
อืม
อ่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็มีแล้วนะที่แบบมี เอ ไอ ออ่ะที่สามารถออกแบบตามที่เราพิมพ์บอกได้
อ่าใช่ ครับ
อ่ามันก็จะจัดวางอะไรให้เลยหรือวาดรูปให้เลยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ยังไม่มีความรู้สึกเอ้ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันดีกว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ลงแล้วอืม
ใช่แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่เราต้องปรับตัว
ครับ
เอออาจจะต้องลองดูว่าเราจะทำอะไรต่อที่ สามารถสู้กับตัว เอ ไอ ในอนาคตได้ที่จะมาแทนที่เรา
ครับ เท่าที่ผมเรียนกับพี่ไนท์มาเนี่ย ผมอยากถามพี่ไนท์ว่าถ้าให้เลือกโปรแกรมที่จะใช้ไปตลอดตลอดการทำงานเลยแล้วกันเอาเป็นโปรแกรม ตัดต่อแล้วกันต่อวิดีโอ พี่ไนท์เนี่ยสอนมาเนี่ยมีสองโปรแกรมหลักๆถ้าให้เลือกระหว่าง DaVinci กับ Premiere Pro เนี่ย พี่ไนท์จะเลือกอะไรครับ
ส่วนตัวเลือกดาวินชี
เพราะอะไรครับ
นะเพราะว่าใช้มาแล้วทั้งสองอันเราก็จะรู้ข้อดีข้อเสีย
ใช้มาทั้งสองอัน อืม
จริงๆแล้ว Premiere ไม่ได้ไม่ดีนะ
ครับ
เออแต่ตัวดาวินชีเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้งานง่ายหน้าจอมันดูแล้วมันน่าทำงาน
อืม
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
Premiere มันก็ยังจำเป็นอยู่นะ
ครับ
เออ ก็แนะนำแล้วกันเรื่องของดาวินชีในเรื่องเกรดสีเนี่ยชัดเจนเลยคือเกรดง่ายกว่า
ครับ
เออ
ใช้งานง่ายกว่าด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช้งานง่ายกว่า
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ไม่ได้ไม่ได้อยากบอกนะว่าดาวินชีดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้มันอยู่ที่ความชอบแต่ละคนอ่ะอันนี้แต่ส่วนตัวก็จะชอบดาวินชีมากมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ
ที่พี่ได้ทำงานมาเนี่ยอะไรเป็นปัญหาหลัก ของสายงานกราฟิก สำหรับตัวพี่ที่พี่เจอมาแล้วกันครับ
อ่าครับก็สำหรับผมผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องการทำงานกับคนอื่น
ครับ
อ่าถ้าไปเจอคนที่ทำงานกราฟิกที่มีอันนี้ในทีมเรานะ มีอีโก้หรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองเกินไป
ครับ
เออไม่ไม่ฟังคนอื่นผมคิดว่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปัญหาที่น่ากลัวอาจจะทำให้งานเนี่ยทำงานลำบาก
อืม
เออเดินลำบากนะอาจจะต้องฟังเขาคนเดียวหรือทะเลาะกันนะผมคิดว่าการทำงานด้วยกันเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะพูดคุยกันมากกว่า
ครับ
เออ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเห็นหลายที่มีหมด
ครับ
ใช่ที่น่ากลัวนะในสายงานนี้
คือการทำงานเป็นทีมนี่ค่อนข้างจะยาก
เรื่อง ใช่ ใช่ใช่ เจอมาเยอะ
อ๋อ
หรือไม่ก็เจอคนที่ เรียกว่าอะไรอะทำงานกับตัวเองอย่างเดียวอะไม่คุยกับใครเลยก็มี อันนี้ก็ยากเหมือนกันเขาเรียกว่าจะออกแบบไงก็ต้องสไตล์เขาสไตล์เดียว อ่ะใครมาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไม่ได้อันเนี้ยเจอคนแบบนี้อาจจะยาก
ครับ
ใช่
เซอร์เคยทำงานใน อ่ากองถ่ายบ้างไหมเคยทำงานไหมเคยทำงานในกองถ่ายเคยผ่านมาไหมแบบประสบการณ์ที่แบบ อย่างเคยเข้าไปแบบเป็นช่วยเขาตัดทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเคยมีไหมเคย
มีครับ
ครับ
งานที่ไปทำกองถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นฟรีแลนซ์ทั้งหมด
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์ทั้งหมด
อย่างผมผมทำงานอยู่ที่ดอนเนี่ยก็ งานประจำเป็นอาจารย์ถูกป่ะ
ครับ
เออส่วนฟรีแลนซ์ก็คือรับงานพวกนี้แหละออกไปทำข้างนอกกับทีมข้างนอก ก็ โอเคได้ได้เห็นการทำงานจริงๆชัดขึ้น
ครับ
ส่วนมากที่ไปทำก็จะเป็นงานถ่ายในสตูแหละ
ครับ
นะจับกล้องถ่ายแล้วก็ การไลฟ์สด
อืมการไลฟ์สด
ทำรายการ
ครับ
นะ พวกเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าครับ
เออก็จะเป็นพวกนั้นซะส่วนใหญ่
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ไนท์มากนะครับผมที่ให้เสียสละเวลานะครับผมมานั่งสัมภาษณ์พิเศษนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับรายการเด็กอยากรู้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม